เอ่อ ไปกันต่อเลยดีกว่า เออ เคมี เคมี กินยาแล้วตัว กินเคมีแล้วจะตัวใหญ่ขึ้น เอ้ย อะไร อ๋อ เหมือนเดิม อ่า อันนี้ เอ๊ะ หา เอาแปรงลบกระดาน เอากดคลิกซ้าย ไม่ได้ ไม่ได้เล่นมันสองสามวันนะ ลืม เดิน เดิน เดินให้หมด หืม อ๋อ วิจัย วิจัย <coughs> ปลา <laughs> เสียงก้อนนำแนม อ๋อ เดินไปตรงโน้น นี้กลายเป็นมด เลียนแบบมด แม่ ก็คง ก็ไปหาอะไรนะ นก นกหรือเป็ด เป็ดนะ เป็ดมาตัวหนึ่ง โรงงานนิวเคลียร์เลยเหรอ เอ๊ะ มดมันสร้างได้ด้วยเหรอ นิวเคลียร์ มันเป็นคอมด้วยเหรอ แหม อารยธรรม กุญแจ กุญแจหมายเลขหนึ่ง โอ้ยโอ้ย เรายังหยิบการ์ดไม่ได้ฮะ ต้องหา หาเป็ด หาเป็ดมาใส่ ตอนนี้เราก็ต้อง อ๋อ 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 ต้องลงไปข้างล่าง นี่ไงเพื่อน โดนจับอยู่นี่ มีแรงงาน ชื่อ ก่อนอื่นเราต้องมา มาปรับกล้องวงจรปิดก่อน กล้องวงจรปิด โอ้ย แค่เล่นเกมนี้เราเวียนหัวใช้ได้ กุญแจ เป็ดอยู่ในนั้น เอา ทำเบอร์เกอร์หล่น อยาก อยากกินเบอร์เกอร์ ต้องหาเบอร์เกอร์ให้มัน เฮ้ย ตกลงมาโดนจับ โดนลากจับ โอเค หยิบมา อันไหนหยิบได้หยิบมาให้หมด นะ กล้องวงจรปิดไหนนะ เราต้องไปเปิดเพื่อมาใช้คู่กับอันนี้ เพราะมันจะเป็นตัวสับสวิตช์อะไร จ่ายพลังไฟฟ้านะ เออ กล้อง หมุน อ่า อีกสองตัวกล้อง เราต้องไปเอาพยาบาลนั่น โอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่นแหละเดี๋ยว อืม อ่า ปรับกล้องก่อน เอ้ย อ่ะ มันก็ไม่มีอะไรอ่ะ จะออก เวียนหัว เออ ต้องเดินอย่างนี้ เราต้องเอาไฟฟ้าเข้าอันนี้ก็คือสับคันโยก สับคันโยก ไม่ใช่ห้องนี้ ไม่ใช่ เออ ห้องนี้ นะ แล้วมันก็จะ ระบายน้ำออก เก็บ ปลากับอาหารปลา อันนี้ต้องใช้การ์ด รองเท้า เลิกเคมีอ่ะ เบอร์เกอร์ใช่ไหม เออ ไม่ใช่นี่ดิ นี่ไงเหมือนเนื้อดิ จัดว่าแจ่ม อ๋อ ลืมลืมลืม ระบายน้ำไป เดี๋ยวเบอร์เกอร์ให้มันก่อน เพื่อนไว้ก่อน ไว้ก่อน ไม่ต้องโบก เอามาให้แล้ว มันใช้ไม่ได้อ่ะ อ่ะ ทำมาจาก อะไรนะ เอ่อ แปรงลบกระดาน รองเท้า แล้วก็อะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่ง กุญแจ ปลดล็อกเลย หยิบมา อ่า ได้เป็ดมาแล้ว ไปขึ้นข้างบน เดี๋ยวเดี๋ยวมาช่วยรอไปก่อน <laughs> ไปขึ้นข้างบน ก่อนไปเราไปหาปลาก่อน อ่า หาปลา แล้วต้อง เอาเคมีมาใส่ แล้วก็ไปให้ปลากิน อืม เงบ What เงอ ไปดื้อๆเลย โอเค เราจะได้อะไร ไขควงนะ อ่า ไขควงปลาแบน แต่เรามาเล่น ตรงนี้ก่อน เอามาให้แล้ว ไงเยี่ยมแม่ ต้องเล่นให้เป็นเพลง กดยาก เดี๋ยวเดินมาใหม่ เดี๋ยวเดินมาใหม่ ไปทำอย่างอื่นก่อน เดี๋ยวได้ใช้เวลาตรงนี้ยาวแน่นอน เอา เอา ไหนๆก็เดินมา เดินบนเลยละ มันเดินยาก มันเดินได้รอบทิศ เอาซะมึนเลย เรา เอาไฟเข้ามาตรงนี้ก่อน อืม แล้วก็ไขควงปักมันลงไป และครั้งนี้ อ้าว ไม่มีไฟเข้าอีก อืม ต้องเปิดนะ ไฟมันจะเข้า อ๋อ โอเค ต้องไปเปิดตัวไฟหน้าประตู เอ้ย อืม อืม แล้วก็ใช้ อันนี้ มันต้องหลบทางนี้นะ เอ้ย เราต้องเอาสายฟ้าไปต่อกับอันนู้น เดิน ได้ปะนะ ต้องใจ ใจ ใจเย็นเย็น อุ๊ ดัง ดังโป๊ะ advance ต้อง advance หน่อยฮะ เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะอะไรอ่ะ ลุ้นนะเนี่ย ตกใจไปด้วยเลย <laughs> มันดังโป๊ะดังมาก อืม อืม อันนั้นนั่นนั่น มัน เฮ้ย หลุดหรือยัง หลุดแล้วสิ เอ้ย หลุดแล้ว นะ แล้วก็เอามาเชื่อม ทีนี้แล้วก็ ไงต่อเปิดเปิดน้ำได้ปกติแล้ว อืม ที่เหลือก็การ์ดแล้วล่ะ <laughs> เปิดการ์ดแล้วล่ะ ไม่เอาการ์ด โอ้เมื่อกี้ตกใจจริง <laughs> มันดังปุ๊ เออ จะเล่นเพลงที่มันไอ้นั่นได้ไหมเนี่ย โอ้ นี่ไงตัวโน้ตสี ต้อง ต้องอะไรนะ กว่าจะเจอคำใบ้ไอ้เราก็ไม่รู้มันคืออะไร ต้องทำให้มดมดง่วงนอนนะอะไรนะ เหลือง น้ำเงินนะน้ำเงินป่ะ ต้องต้องดูไกลๆเหลืองน้ำเงินเขียวแดงดำน้ำเงิน เหลือง เหลืองน้ำเงินเขียวแดง เขียวแดงดำน้ำเงิน เหลือง <laughs> จะจะจำไม่ค่อยจะได้แฮะเหลืองน้ำเงินเขียวแดงดำน้ำเงินเหลืองน้ำเงินเขียวแดงดำแดงดำเหลืองก็ใจเย็นแล้วกันอะไรนะ เหลือง น้ำเงิน เขียว แดง ดำน้ำเงินอ่าฮ่านี่ไง โอ้โห ตั้งนาน อย่างนี้นี่เองเออ ไปไปตรงนู้นได้สักที โอ้โห กว่าจะเจอปริศนาไอ้เราก็ผ่านตาไอ้เราก็ไม่ได้สนใจ <laughs> ไปไปตรงนู้นเลย เอากดระบายน้ำ เอาต้องไปคันโยก คันโยกให้มาหน้าห้องห้องเซฟอ่า อันนี้มันมีไฟแล้ว ป่า โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยใจ เอ้ยเปิดแล้วไป ไปเลยพยาบาลเก็บ นอน เขมือบ เดินเดิน เปลี่ยน ไปเดินเดิน อันนี้มันเจ็บขาอยู่แล้วก็เอาพยาบาลมาช่วยมัน นะ แล้วต้องเปลี่ยนคันโยกไป ไม่ใช่ตัวสิเออ ไปที่เพื่อนมั้งแล้วก็น่าจะปั่นปั่น เย้เฮ้ แต่ ระวังมดระวังมด อ้าว ช่วยเพื่อนหรือทำอะไรวะเนี่ยเรามาอยู่ในไหนกันแน่วะเนี่ยอ้าว เออ อ้าว โดนจับแทน อะไรล่ะเนี่ยแว่นขยายอ้าวไม่ใช่แว่นช้อน ก็เอาไว้ต่อคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ